มานี่เลยร้านจะลงแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราพาทุกคนทุกท่าน อยู่ ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ก็มาจุดอาหารปลาธรรมชาติก่อนนะคะ ค่อยไปที่อื่นนะคะทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นจุดปลานะคะปลาห้วยเสนงนะคะ แล้วก็ไก่ของพื้นบ้านไก่พื้นบ้านนะคะ ก็จะมีของพื้นบ้านวันนี้น้องมีของมาน้อยเลยนะคะ นะ <coughs> ไปเที่ยวอยู่นะ <laughs> อ่ะ ก็ให้รางวัลชีวิตหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นปลาชะโดนะคะ มีกล่องปลา
ปลาบูแล้วก็ปลาช่อน
ปลาบูปลาช่อนนะคะ ทุกคนปลาจาระเม็ดนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เอ๊ะปลาอะไรตัวแดงๆอ่ะ
ปลาในค่ะ
ปลาในนะคะทุกคน ตัวสีชมพูเลยทุกคน นะคะในมุมจุดปลานะคะ จุดนี้นะคะ ที่เป็นของธรรมชาติ เราจะเน้นของ พวกอาหารป่าธรรมชาติก่อนค่อยไปมุมอาหารแล้วกันนะคะ ทุกคนวันนี้เนาะ ก็เหมือนทุกรอบที่เป็นนะคะจุดผักของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะมีกล้วยมามีผักมานะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ล้างอย่างดีเลยนะคะคุณพ่อมานั่งล้างอย่างดีกำแล้วเท่าไหร่แล้วพ่อ20ใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกถั่วเลยนะ ถั่วเงี้ยวอ่ะถั่วงู บวบงู เออ เขาเรียกบวบงู กินดิบได้แล้วก็ต้มกินได้นะ ทุกคนเนาะกล้วยมาอยู่ตรงจุดนี้นะหวีใหญ่ ๆ เลยนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดฝั่งทิศใต้กันว่ามีของป่าอะไรกันบ้างเนาะ วันนี้ของมีน้อย มะขามก็มีนะคะ ผักหน่อมะขามหน่อไม้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาจ่อมนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนก็มีนะคะ ช่วงวันเสาร์ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ เป็นผักสวนผักพื้นบ้านนะคะ ทุกคนมีขนมจีนโล25แพ็คเล็ก15 บาท ผักธรรมชาติก็มีบรอกโคลี่นะคะ นี่ปลา โอ้ ปลาหยังเลยเนาะนี่ ปลาอะไรแม่ แค่ปลากดไหม ปลาคัง ปลาคังเพื่อนๆ โอ้ มันต้องค้นหาปลาเหมือนกันสิหัวเป็นปลาอย่างนี้ ปลาคัง อันนี้มันไม่ใช่2 โลบุญบ่แม่
4 โลกว่าค่ะ
4 โลกว่า <laughs> ผิดค่ะทุกคนโอ้ ปลาคัง อาจจะเป็นกลายพันธุ์จากปลากดหรือเปล่า แม่ใจปลากดนะคะ ก็คือจะเป็นถ้าเป็นหอยแครงเขาก็เรียกหอยคังนะคะทุกคนเนาะอันนี้ปลาคังเด้อทุกคนเด้อ เออ อันนี้ก็จะเป็นจุดปลาธรรมชาติลุงเจตนะคะลุงเจตสวัสดีครับโกโก้คุณโตหรือยัง
จ้า
โกโก้สิเก็บยัง
ใกล้ใกล้แล้วครับ
ใช่แล้วบอกในอยเด้อ
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นผักปลา ลุงเจตนะคะ ปลาช่อนตัวโตๆเลยปลาตะเพียนนะคะสดๆกันเลยวันนี้นะคะ มีมะขามมีของป่านะคะ ทุกคน
เก็บใหม่ๆจ้า
ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ไม่ค่อยขมนะจ๊ะ
ก็มีสวนนะคะ
อันนี้ไม่ได้ปลูกอันนี้เก็บธรรมชาติ
มีพันกระเดา สะเดาทวาย นะคะ
ไม่
ตรงจุดนี้นะคะ
ถวายเดี๋ยว
บอก
พวกรุ่นนี้หมดก่อน
รุ่นนี้ใช่ไหมไม่ใช่ทวายใช่ไหม
ไม่
ทวายมันจะก้านยาวใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเรารอทวายดีกว่า
จาก10 บาทเหมือนกันได้ของแม่มาครับปลูกในกระถางโรงเรือน
10 บาทนะคะ นี่นะคะ ของลุงเจตนะคะลุงเจตได้มาเยอะเลยมะขามถุงละ50เหรอครึ่งโลนะคะทุกคน นี่นะคะ ปลานะคะสี ค่ะเดี๋ยวจับไปขึ้นปกให้ดีกว่า
เหมือนกันครับ10 บาท10 บาท ของแม่ สลิดธรรมชาติ
อันนี้ก็จะผักปลูกแม่ปลูกลูกขาย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ปลูกนาปลาช่อนปลาสลิดแพ็คละ50 บาทนะคะทุกคนนี่นะคะปลาดุกนานะคะ
ปลานิลไซส์
นาเหมือนเดิมปลาส้มก็มี80 ถึง 150นะคะปลาส้มไร้ก้างก็จะมีผักแม่ปูลูกขาย น้องทำไม่ทันเหรอทุกคน เนี่ยน้องลงช้าอยู่อันนี้มะเขือเทศนะคะ ทำกรอบๆสวยๆกันเลยนะคะ ผักบรอกโคลี่ เบี่ยนสมบัติยังไม่ลงตัว
จะไปโรบินสันแล้วค่ะได้เลยเวลาแล้วค่ะ
ก็จะไปโรบินสันเพราะว่ามีงานเนาะ
ไม่ค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ อืมใช่ใช่
ขายทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ที่โรบินสัน
อ๋อค่ะ
เช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
4 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
จ้ะ ห้าร้านค้าของพาณิชย์จัดไปค่ะ มีแต่ไอ้ของบ้านๆนี่แหละค่ะ
ของบ้าน4 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
จ้า ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยค่ะ
อืม
อันนั้นมะเขือเทศสายพันธุ์ช็อกโกแลตค่ะแม่ ดูได้ค่ะเฮียมินิค่ะ
ไปออกจากจุดนี้เราเดินต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ
กาแฟทานเองด้วยเช้า สลิดไม่เสน่ห์เลยยังไม่หมักเกลือจ้ะ
มีอาหารพื้นบ้านนะทุกคน ค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านห่อหมกปลาแล้วก็กบมีจะมีกบ ยัดไส้แล้วก็กบย่างนะทุกคนหนูเอาหมกปลาซิวให้แม่ด้วย
จ้าจ้ะเหลือจ้ะ
ต้มยำปลาช่อน
ปลาช่อนนะคะทำเองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นของอาหารพื้นบ้านก็แม่จะมีหมกเห็ดนะคะคุณปลาที่เป็นอาหารบ้านๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมี เป็นแหนมหมู เนี่ย แหนมวัว แหนมหมูแหนมปลานะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นปลาแดดเดียวค่ะทุกคนน้องจะทำได้สวยมากเลยนะคะเป็นปลาสลิดนะ ปลาสลิดแล้วก็ปลาช่อนเป็นปลาแดดเดียวทำได้สะอาดสวยมากเลยค่ะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่ของคุณยาย แล้วก็ไส้ คู่ละ50แล้ววะ
ไม่กินกับอันนั้นกินกับข้าวกับ
หอมตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้ นี่ยายต้มข้าวโพดเต็มเลยนะทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ชินโจหมูแดดเดียว หนองขายสุดละ45แต่ว่าแอดมินยังไม่ได้กลับมาทุกคนเนี่ยเลย ไปไกลด้วยหลายทางด้วย ไข่ถูกๆกันเลยนะคะนี่ ถูกมากเลยทุกคน เนี่ย ภาษาหน้าที่ค่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะนี่คืออาหารนะคะอาหารตลาด เขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะในวันที่24นะคะทั้งอาหารทั้งผักสดๆไปเลยนะคะส่วนมากจะเป็นผักป่าผักพื้นบ้านนะคะขนมเนี่ยข้าวต้มนะคะ เนี่ยมาจาก ห่อใบไผ่นะทุกคน บ่มีคนข่อยได้เห็ดแล้วนะคะทุกคนเนี่ยขนมดังนะคะทำยากนะแต่ก็ยังมีความเพียรทำนะทุกคน ก็จะทานนะคะลืมว่าเราไม่ต้องซื้อข้าวเหนียวเราก็มาซื้อนั่นก็ได้ หน้าไป อันนี้จะเป็นมุมอาหารทะเลนะคะด้านหน้าเราเข้ามาก็จะอาหารทะเลเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น แหนมนะคะ แหนมทอดนะคะ โอเค ธรรมชาติสวนๆ ตรงนั้นไม่รู้เป็นอะไร
กินยาไม่ซ่อนเลยค่ะ
นี่ผักเขา สวยๆค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้มีใบ แมงลักกำเท่าไหร่คะแม่ กำ10 บาทนะทุกคน สะเดาลวกก็มีด้วยจ้าพี่น้อง ผักป่าค่ะ อันนี้ผักเคี่ยวเพิ่น10 บาทบ่ละ ค่ะทุกคน ข้าวสารอินทรีย์นะก็จะมาตั้งแต่มีเม็ดเล็กนะทุกคน มี10 บาทที่เป็นปลายแล้วก็ลำข้าว ข้าวกล้องนะคะสวยๆเลยส่วนมากก็จะ เป็นข้าวอินทรีย์นะคะ ร้านข้าวหอมนะคะอ๋อเป็นของร้านข้าวหอมนะทุกคนนะ ข้าวสวยๆเลยนะทุกคนข้าวหอมสุรินทร์นะคะ ท่านสังเกตเนี่ย ข้าวหอมสุรินทร์มันจะเม็ด เรียวยาวนะทุกคน อันนี้จะหอมแน่นอนนะทุกคน มีตานะคะส่วนมากจะรับรองนะคะ ของเป็นการเกษตรของสุรินทร์ของเรานะคะก็มาก็ สุรินทร์ก็เป็นเมืองข้าวหอมเนาะข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะคะดังระดับโลกนะทุกคนก็จะเป็นนี้แหละ ไป2 โมงแล้วทุกคน เย็นตรงกันนึง
เคยไปซื้ออยู่นี่ หน้าอูไง ไม่เห็นนานแล้ว
ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะทุกคนก็ ในวันที่ 24 มกราคม 2569 นะคะบรรยากาศตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะทั้งการผักป่าสด ข้าวสารอินทรีย์ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะคะผักธรรมชาติ ปลาธรรมชาติหลากหลายนะคะอยู่ที่ตลาดนี้นะคะรวมกันอยู่นะคะสนใจก็มาเลือกช็อปเลือกชมกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ทุกๆวันเสาร์หอประชุม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ ช่องตรัศมีไลฟ์สไตล์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดิ์จะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ